วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของการจัดทรงพุ่มน้อยหน่านะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกใหม่ หลังจากที่เราปลูกน้อยหน่าแล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ให้เลี้ยงลำต้นน้อยหน่านั้น สูงขึ้นมาเป็นลำเดียวนะครับลำเดียวเลยนะฮะ เลี้ยงไปเลยประมาณ ห้าหก เดือนหลังปลูกนะครับ มันก็จะมีลำประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เซนถึงสองเซนนะครับเราก็ทำการตัดยอดน้อยหน่าในความสูงที่เราต้องการก็คือห้าสิบเซนหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการความสูงขนาดไหนนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นอายุปีหนึ่งผมตัดยอดแล้วครับเมื่อหกเดือนแรกหลังปลูก นะครับหลังจากนั้นผมก็ลูดใบทิ้งให้หมดแล้วผมก็เลี้ยงกิ่งไว้สี่กิ่งอย่างนี้ เมื่ออายุครบหนึ่งปี ตอนนี้นะครับอายุครบหนึ่งปีพอดี กำลังเข้าปีที่สองครับผมก็จะบังคับให้น้อยหน่าต้นนี้ออกดอกและติดผลได้ ในปีที่สองของหลังจากปลูกนะครับ โดยการตัด นะฮะ ในความสูง หรือความยาวจากง่ามกิ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ทรงพุ่มน้อยหน่าที่มีลักษณะสมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการ ก็คือหลังจากปลูกเลี้ยงไว้หนึ่งหนึ่งลำแล้วตัดในความสูง ตามที่เราต้องการหลังจากนั้นวัดจากง่าม นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วไว้แค่สี่กิ่ง อันนี้เป็นการเริ่มต้นฤดูปลูกปีที่สองครับ น้อยหน่าต้นอายุสองปีนั้นสามารถ แตกยอดออกมาเราพร้อมกับมีดอกและให้ผลได้เลย เราสามารถไว้ผลได้เลยนะครับสำหรับน้อยหน่าโดยเฉพาะน้อยหน่าลูกผสมพันธุ์ใหม่พันธุ์เพชรปากช่องและพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองนั้นสามารถให้ผลผลิตได้ไวภายในปีที่สองเท่านั้นเองครับ